สเปอร์รุกคืบกับการจะคว้าตัวเอเบเรซี่เอเซ่มาจากคริสตัลพาเลซครับส่วนอาร์เซนอลยังคงเงียบอยู่ครับดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับการดึงนักเตะอีกคนหนึ่งของปืนใหญ่เนี่ยมันก็เลยมีความไปเกี่ยวข้องหรือว่าพัวพันกับโรดริโก้ตัวรุกจากทีมเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับผมโดยสื่อที่มีการรายงานออกมาต้องบอกว่าเป็น account หนึ่งใน X หรือว่า Twitter ครับซึ่งก็มีอายุอานามก็นานกันพอสมควรครับนั่นก็คือ Indie g u i l a s News นะครับผมซึ่งจริงๆสื่อเนี่ย account เนี่ยก็เป็นการรายงานทั่วๆไปไม่ได้รับความน่าเชื่อถืออะไรยกเว้นในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเขารายงานเกี่ยวกับเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วประเด็นก็คือว่าฟาบริซิโอ โรมาโนก็แท็กเขานะครับว่านี่ต้นเรื่องมาจาก account นี้นะครับจากที่ว่าเป็น account ที่แบบไม่ค่อยได้รับการพูดถึงไม่ค่อยน่าเชื่อถือก็เลยเป็น account ที่ได้รับการจับตามองขึ้นว่าบางทีการรายงานบางอย่างของเขานั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโออันนึงที่เดวิดออนสตีนครับออกมาพูดถึง Account นี้นะครับว่าเบื้องหลังของการทำงานเนี่ยหลังๆมา Account นี้นั้นมีคนทำงานอย่างหนักเพื่อมีการกรองข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับดังนั้นจะบอกว่ามันเป๊ะเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังคงตอบไม่ได้ครับแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับไอเดียของเขากับการซื้อนักเตะของอาร์เซนอลในช่วงของตลาดนักเตะเนี่ยก็มีความน่าสนใจครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อดูกับอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลมีเงินมากพอที่จะไปดึงตัวเอเซ่มาจากคริสตัลพาเลซนะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วปีกซ้ายเบอร์หนึ่งที่อาร์เซนอลอยากได้ก็คือโรดริโก้นะครับตัวรุกชาวบราซิลของสโมสรเรอัลมาดริดที่ตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าอาจจะย้ายทีมในช่วงท้ายฤดูกาลในช่วงท้ายตลาดนักเตะแบบนี้ครับโดยมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลนั้นแสดงความสนใจอยู่นะครับฝั่งของซิตี้เนี่ยพวกเขาเพิ่งจะปล่อยแจ็คกิลิชออกไปให้กับเอเวอร์ตันกับการยืมตัวแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าจะปล่อยซาวิโอนะครับไปให้กับสเปอร์แต่ว่ายังตกลงเรื่องของตัวเลขอะไรกันไม่ได้ครับถ้าหากว่าเกิดการปล่อยตัวจริงๆก็มีโอกาสสูงมากที่จะไปเอาโรดริโก้มาจากทีมเรอัลมาดริดนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลครับเรื่องของกองหน้าที่อยากได้อเล็กซานเดอร์อิซักตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่คืบหน้าอะไรมากนักนะครับแม้ว่ากองหน้าของนิวคาสเซิลได้ออกบอกมาบอกแล้วว่าเขาต้องการย้ายออกจากสโมสรนะครับโดยตัวของหงแดงเนี่ยต้องการนักเตะที่ริมเส้นมากกว่าเพราะว่ากองหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแล้วเหมือนกันฝั่งของอาร์เซนอลครับก็จำเป็นต้องปล่อยนักเตะออกไปก่อนถึงจะดึงนักเตะใหม่เข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าในจุดนี้นั้นคำถามคือว่าทำไมอาร์เซนอลถึงไม่ไปเอาเอเซ่ก่อนเพราะเมื่อดูกับจำนวนเงินต่างๆเนี่ยปืนโตสามารถพูดคุยได้แม้ว่าจะต้องเป็นการปล่อยนักเตะอย่างซินเชนโก ทรอสซานะครับในช่วง ก่อนที่จะปิด ตลาดซัมเมอร์ก็ตามนะครับเขาจึงมีการระบุว่าถ้าหากดูในภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินของอาร์เซนอลครับมันอาจจะไปตกอยู่ที่ประมาณ200ล้านปอนด์ก็จริงแต่เมื่อไปดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขกับการซื้อของอาร์เซนอลเนี่ยมันมีการแบ่งจ่ายแต่ละสัดละส่วนในหลายๆปีดังนั้นตัวเลข200ล้านปอนด์มันไม่ได้เป็นเงินก้อนเดียวครับมันอาจจะเงินสดจริงๆอาจจะไม่ถึง100ล้านปอนด์ที่เหลือก็จะเป็นการผ่อนจ่ายอะไรก็ว่ากันไปทำให้ช่องว่างในการซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลนั้นมันยังคงมีอยู่นะครับดังนั้นการที่อาร์เซนอลนั้นจะไปดึงเอเซ่มาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เรื่องยากอะไรแต่บางทีแล้วปืนใหญ่อาจจะมองตัวเลือกที่ดีกว่านั้นก็คือโรดริโก้จากเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับทำให้พวกเขาจำเป็นต้องชั่งใจว่าจะทำยังไงดีถ้าหากว่าไปเอาเอเซ่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โรดริโก้หรือถ้าสุดท้ายครับโรดริโก้จะเกิดการย้ายทีมแล้วก็อยากมาอาร์เซนอลอาร์เซนอลเองก็พร้อมที่จะทุ่มข้อเสนอในการดึงตัวแล้วก็ซื้อตัวเข้ามาสู่ทีมประกอบกับนักเตะอย่างอีธานวานเนรี่เนี่ยนะครับมีการต่อสัญญาใหม่แล้วเราเห็นแล้วว่าตำแหน่งที่เขาสามารถลงเล่นนั้นก็คือเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 แล้วก็เป็นมิดฟิลด์เบอร์ 10 แม้ว่าเขาจะเล่นริมเส้นได้ก็จริงนะครับแต่อนาคตที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยมองเอาไว้ก็คือการเล่นเป็นเบอร์ 8 หรือว่าเบอร์ 10 เท่านั้นดังนั้นหากว่าไปเอาเอเซ่เข้ามาเนี่ยบางที เรื่องของตำแหน่งก็อาจจะทับกันก็เป็นไปได้อีกด้วยนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่เป็นข่าวออกมาชัดเจนจากแหล่งข่าวอย่างเยลติกที่น่าเชื่อถือนะครับแต่เป็นเรียกว่าเป็นไอเดียเป็นแนวคิดที่สามารถจะนำไปต่อยอดได้แล้วกันเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลสามารถทุ่มซื้อเอเซ่ได้เลยแล้วก็ไปปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานในช่วงของท้ายตลาดได้แต่เวลานี้ครับปืนใหญ่กลับเงียบครับไม่มีการเกิดเรื่องของการเจรจากันแต่อย่างใดซึ่งก็คงต้องรอติดตามต่อไปว่าไอเดียนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าและถ้าเกิดขึ้นจริงนั้นการได้โรดริโก้มาก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับอาร์เซนอลมากกว่าเอเซ่ด้วยซ้ำครับ